ค่ะภารกิจต่อไปก็คือ ปลอกมะละกอกองนี้นะคะแล้วก็ยำนะคะที่จะตำไป โรงทานโรงพยาบาลสนามกับโรงพยาบาลกุสุมาในวันนี้นะคะ ค่ะ
ให้มันเดือด
เดี๋ยวไปดูคุณยายแกงหอยนะคะ เริ่มแล้วนะคะดูคุณยายแกงหอยนะคะ
เดี๋ยวอบให้ก่อนน้ำใส่อีกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูยั่วยั่วอ๋อยายแห้งเกิน
แห้งเกินบ่นี่
จ้ะ เอาน้ำใส่อีกจักหน่อย
ค่อยประยันน้ำหอยออกอีก
เหรอ
เดี๋ยวเออ
เอาลองดูก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ถ้า
เดี๋ยวมันเยอะเกินเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อถ้าน้ำหอยออกแล้วมันจะ ดูก่อนเนาะถ้าไม่นั่นค่อยเติม
แต่หอยเขาต่อยดากมันมันไม่ค่อยจะออกหรอกเนาะ
จ้าใช่วันนั้นก็ไม่ออกนะคะ
มันมันไหลออกแล้วนะ
เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะแกงหอย
ถ้าเขาบ่ต่อยหอยนะแม่เขาต่อยดากมันแม่น
วันนี้เยอะกว่าวันก่อนนะคะวันนี้แปดกิโลนะคะ เดี๋ยวก่อน
อืมอบก่อน
ปิดฝาไว้ให้มันเดือดเดือด
บอก
อันนี้คือชะพลูนะคะที่เราจะใส่แกงหอยบัดมัน
เพราะว่า ไอ้ก๊อกเว้ย
เดือดเต็มที่
เอาไอ้ไอ้กระโดดชะเง
อ่อน
เรามาดูกิจกรรมยำมะละกอ
เรียดเหรอ บัดเลยบืนก็ยากเจออะไรก็ปันตะที่หนู
มะละกอก็อินทรีย์นะคะท่านผู้ชม
อะไรก็เอิดปันตยาบืนที่
ของที่นี่อินทรีย์หมดนะคะ ก็ประมาณนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
เอออันเพลงอันจำใช่
คนละไม้คนละมือนะคะวันนี้
อืออะที่โน
อันนี้แหละเปิดว่าแต่ยาปั้นนี่แหละ
ดังที่โนบืนก็ยาก
ตะพัดใหญ่พัด
สับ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 อีซ้ายเด้อ <laughs> หมอตุ้มถนัดซ้ายนะคะท่านผู้ชม
อะไรก็ปั้นโดย อัตโนมัติก็อะไรกันแหละเนาะ
เออกินบุยตะมาตะ
ทำไปตะก็มาบืนและบืนก่อนยาว
มะละกอไร้เม็ด
กับปั้น
กรอบมาก
ตะมาตะกันนั่น มะละกอเอาเอามาแต่ใส่นี่ไป
มะละกอในสวนในต้นของคุณยาย
อ่า ถ้า
เด้ต้นอยู่ไอ้คอกนกคน
มูล
เออละ
ดกดก
เด้
ถ้าถ้าสิเอาอยู่เฮือนก็มีหลายเด้อ
จ้ะเดี๋ยววันใหม่
สี่ต้นพวก
อาทิตย์หน้าจะแกงหน่อไม้ไร่ เดี๋ยวไปเอาบ้านยายเตยเนาะ
มีอยู่สี่ต้นคนอันนั้นมันยังสิสุกแหละ
ทำไมไร
หน่อไม้ไร่ในสวนเรานี่แหละหาหน่อไม้ไร่นะคะ
กันว่าแล้วก็บ่หมดละ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้ดูต้นมะละกอที่เราเด็ด ตำไปโรงทานวันนี้นะคะ ต้นแค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเหลือจะมันจะออกลูกมาใหม่ประมาณนี้นะคะ ต้นที่เราใช้ตำวันนี้นะคะมะละกอไร้เม็ดค่ะ อันนี้ต้นมะนาวนะคะ อันนี้คอกนกกระทา อันนี้ก็มะนาว ดกนะคะ ไม่ได้ซื้อค่ะมะนาว เอาในต้นนะคะมะละกอก็เอาในต้นนะคะ อันนี้พริกค่ะพริกไข่ต่อเด้อนี่เด้อเพชรเพชรเพชรเด้อหมกเพชรอันนี้พี่น้อง อันนี้กกมักเซล กกหมากแซว ดกหลายหักซ้ำ มันดกเกินไปเลยหักเลยค่ะพี่น้องเอ้ยนั่นนะ คุณนะ พอดีกระเทิน ซุกกันยังบ่ซุก หักก้อนนะคะง่ามันหัก ดกมาก
เปรี้ยวเนาะ
มาละเออไปละ
มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วหอยสุกแล้วนะคะท่านผู้ชม หืม
ดูก่อนน้ำข้นหรือเปล่าพอดีเนาะอย่าให้เหนียวกว่านี้เนาะ
จูบแบบสะใจ เออเหนียวมากค่ะจ้า
มันเย็นแล้วมันเหนียวหลาย
อ้าวชะพูลงอีตูแมงลักลง
เออ
เรียบร้อยแกงหอยเราวันนี้
ใส่ผักสิ
ได้เด็ดได้มีละ
เอ้า
เนาะ
อ้าวแม่ได้อยู่ในถุง
หอมหอมหอม
เร็วๆครับเร็วๆเด็ดใส่เร็วๆเร็วมั้น
โอ ชะพูลงแล้วหอมมากค่ะท่านผู้ชม
อืม
อ้าวอีตูลงบาทนี่สุดท้ายแล้ว
อยู่ เด็ดใน
ผักอีตูคือใบแมงลัก โอ้ยหอมหอม หอมผักอีเลิศเนาะ
อืม หอมหลายผัก
ผักอีเลิศคือใบชะพูนะคะ
แยงนำ
เดี๋ยวนะปิดดิ
เผื่อมีคนอยู่ภาคกลางชมเข้ามาชมช่องยายตุ้มชาแนลนะคะใบแมงลักคือผักอีตูนะคะ
เดี๋ยวมันร้อนมันก็นั่นเองมันเปื่อยโพด
เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเร่งไฟให้มันเดือดแห้งก่อน
เมนูแกงหอยเรียบร้อยนะคะหอมยั่วยั่วมากค่ะ
อย่าเก็บไว้น้ำแข็งไป
หน่วยแก
ดูมะนาวคุณยายนะคะสวยมากเลยนะคะมะนาว
อ๋อ ยายหมูหัวมัน
ที่จะใส่ส้มตำในวันนี้นะคะ
เก็บน้ำแข็งเอาไว้ช่องฟิตนี่ไว้
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะยำมะละกอ
น้ำแข็งเข้าตู้เย็น
เสร็จสิ้นภารกิจยำมะละกอนะคะลูกสุดท้ายแล้วค่ะอันนี้ เดี๋ยวไปดูคุณยายตำนะคะ เริ่มลงครกแล้วค่ะ คนนี้นะคะ แม่ครัวหัวป่าฝีมือ สุดยอดในตำบลโพธิไพศาลนะคะใครชิมแล้วไม่ติดใจนี่โอ้โหครก ตำจนครกเหียนนะคะท่านผู้ชม
เขียนคืออะไร
ครกเหียนคือ ครกแตกครกบิ่นนะคะ มีแฟนคลับอ่าที่เป็น คนแถวภาคกลางเข้ามาชมเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าครกเหียนคืออะไรนะคะ ภารกิจนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะสำหรับ ภารกิจที่สองนะคะ
เออ ไปอิตะไคร้แล้วหั่นเป็นแว่นให้หน่อยเยอะๆ
มะละกอ